ดูเรื่องของการกุศลกันบ้างครับกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กโรงเรียนบ้านหัววังกลางหมู่ที่ 9 ตำบลมะขามสูงอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ พันเอกเอกพงศ์สุวรรณเวียงครับผู้บังคับ กองพันสัมภาวุธกระสุนที่ 23 หน่วยบัญชาขอครับกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กโรงเรียนบ้านหัววังกลางหมู่ 9 ตำบลมะขามสูงอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจากนั้นได้มอบรถจักรยานนะครับและทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่มีฐานะยากจนและขาดทุนทรัพย์ในการเรียนรวมทั้งกิจกรรมทาสีพื้นที่ภายในโรงเรียนทั้งอาคารเรียนและสนามเด็กเล่นซึ่งได้ร่วมกิจกรรมกับชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบกหรือว่าพสบรุ่นที่ 3 นะครับ
ครับแล้วก็มีชมรมกตัญญูคลับชมรมจิตอาสา 904 และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคมโรงเรียนและเด็กนักเรียนที่ได้โอกาสทางคณะครูและนักเรียนครับรู้สึกปลาบปลื้มใจและดีใจครับที่มีการจัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้และพร้อมให้ความร่วมมือถ้าหากหน่วยงานขอรับการสนับสนุนในเรื่องต่างๆครับ
เป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับกับเรื่องของกองทัพภาคที่ 3 ครับ
ครับผมไปดูภาพบรรยากาศนะครับของคณาจารย์และก็นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับเยี่ยมชมส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 4 ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกครับคณาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรได้นำนักศึกษาเข้าศึกษาดูงานและเยี่ยมชมนะครับการดำเนินงานของส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกโดยมีนางสาวอัชนัท ปัฒนารักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 4 พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีหญิงศศิวิมลบริบุญวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับพร้อมให้ข้อมูลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของสื่อโทรทัศน์ภาครัฐในระดับภูมิภาคตลอดจนกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์และการจัดทำข่าวการควบคุมคุณภาพสัญญาณและบทบาทของสถานีในยุคการเปลี่ยนผ่านสู่สื่อดิจิทัลและประสบการณ์ตรงให้แก่นักศึกษาในการเตรียมความพร้อมสู่สายอาชีพในอนาคตครับ
บรรยากาศการศึกษาดูงานครับเต็มไปด้วยความสนใจและความตั้งใจของน้องๆนักศึกษานะครับโดยกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาให้มีความรู้รอบด้านทั้งในเชิงวิชาการและโลกแห่งอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่การสื่อสารและเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญต่อวงการศึกษาโดยมีนางสาวอังวรารือชัยสว่างวงครับและนายนิพัฒน์หล่อหลงนะครับนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรกล่าวถึงความประทับใจและความรู้สึกครับที่จะนำความรู้ในครั้งนี้ไปปรับใช้ในการเรียนการสอนในอนาคตครับ
ครับผมก็เป็นการ
เราสามารถนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้สามารถไปบอกต่อคนอื่นก็ได้หรือว่ารุ่นน้องในสาขาอย่างเงี้ยค่ะที่เราได้มาดูงานแล้วก็ไปบอกต่อน้องได้ค่ะว่ากับการทำงานของเขากระบวนการของเขาเป็นยังไงค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็การทำงานของเขาเป็นระบบแล้วก็เป็นระเบียบมากค่ะแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการประกาศข่าวด้วยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับที่ได้มาสถานีวิทยุครั้งแรก ทุกอย่างดูแบบเป็นงานเป็นแบบรายละเอียดเยอะมาก เยอะกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลย การทำงานก็ดูแบบ ดูจริงจังกันมากเลย ผมก็ได้ศึกษาดูงาน ผมสนใจมิกเซอร์เป็นพิเศษ เพราะว่าเทอมหน้าผมก็ต้อง ทำมิกเซอร์ทำเสียงเหมือนกันครับ